ลูกค้ามีไพ่แทนตัวที่รู้สึกว่าอยากได้ไหมคะ
เออ ถ้าอยากได้เหรอ ชอบอะ
ได้เจ็ดใบ
ชอบ
ลองเอาไว้ ชุดสมุดโน้ตหน้า
เดี๋ยวลองเปิดนี่ก่อน
ใช่ใช่เขายังไม่ได้จับ
กรีดอ่ะ
อุ้ยเซตนี้สวยจริง
สวยไหม
อันนี้จะได้ไหมคะแล้ว
นี่
ค่ะ แล้วไพ่ประจำตัวจะอยู่ข้างหลังสองใบลูกค้าระวังใช่
อันนี้เหรอคะ
ต้องเอาออก ไม่ใช่ใบหลังสุด หัวจะนอน ใบนี้จะอยู่ใบหลังนี้อ่าลูกค้าเป็นใบแมว
สวยไหมน่ารักมากพี่ตูน
อันนี้คือจะแบบว่าใช้ในแนวคือติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นแนวแบบ
ว้าวพี่ตูนน่ารักไหม
แนมหน้าสิแนมหน้า
ลูกค้าเลือกได้ เพราะว่าเราถึงได้บอกว่า
เปิดเปิดคลี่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 ในสำรับ
เราถึงได้บอกว่า
อืม
ไม่ใช่แค่คนเลือกไพ่ต้องไพ่เลือกคนด้วย
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นสำรับหน้าอาจจะไม่ใช่เลขสองสองสามก็แล้วแต่
อันนี้ผลิตครั้งแรกเลยป่ะคะ
เปิดไพ่
ค่ะ ครั้งเดียว
ไพ่
สวยมาก อุ้ยผลิตครั้งเดียวด้วยนะ
ไพ่สวยมากเลยว่ะ
เปิดนะลูกค้าเปิด
โอเค
ลูกค้าเปิดดีกว่า
ฉีกไปเลยใช่ไหมคะฉีกได้เลย
ฉีกเลยค่ะ นี่
ว้ายสวยมาก